สวัสดีค่ะ โกอูอันนี้ทานอะไรอยู่คะ
นี่เขาเรียกว่างาดำใช่ไหมเอล่าเหรอ
ใช่ค่ะ เอล่า
ใช่ ตัวนี้มันมีสรรพคุณที่ว่าเราไปกินแล้วก็ถูกประเด็นที่เรื่องกระดูกข้อขาตัวนี้นะ มันน่าจะเป็นซึมเข้าไปครั้งแรกที่เรากินไปคืนแรกเข้าไปใช่ไหมรู้สึกว่ามันไล่ปวดอะไล่ปวดออกจากขา ไล่พอคืนที่สองก็มันก็ปวดไล่ไปพอกินได้สักอาทิตย์มันก็หายถึงบัดนี้เลยนะคุ้มตอนนี้มันกี่เม็ด60ใช่ไหม
60 เม็ด
ผมไม่เคยนับแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าก็ยังเยอะอยู่นะแต่ว่าความปวดไม่มีแล้วทีนี้ ผมก็กินคู่กับ ผมกินคู่กับ
มะพร้าว
มะพร้าวตัวนี้นะแล้วตัวนี้จะไปช่วยที่ปรับเรื่องผิวหนังจะให้เมื่อก่อนผิวด้านกระด้านเนี่ยนี้แล้วก็ไปช่วยกันสองตัวนี้มันจะทำดีมากผิวขึ้นมาใสอะไรเนี่ยนะ ตัวนี้สินค้าตัวนี้ก็คุ้มนะตัวนี้กี่เม็ดอ่ะ
60 1 เม็ด1,000
60
มิลลิกรัมนะคะ
เอา60 เม็ด120เม็ดเรากินได้ทั้ง2
คุ้ม
เดือน
ใช่
2 เดือนพูดถึงว่าคุ้มเลยนะ
ใช่ค่ะ
ความปวดนี้ตอนนี้ตัวนี้นะเห็นทันตาเลยนะความมันในตัวเราก็มีน้ำมันที่เป็นน้ำมันที่ว่าเสีย น้ำมันที่อยู่ในตัวเหมือนกับหมูสามชั้นนะสามชั้นมันเหลือชั้นเดียวหรือครึ่งชั้นนะช่วยไปสลายไขมัน เมื่อก่อนกางเกงผมตั้งแต่ผมมาเจอสินค้าที่ AR เมื่อก่อนผมใส่กางเกงไซส์อยู่38ลดมาเหลือ36 34ตอนนี้32แล้วอีกไม่นานนี้เหลือ30แล้วนะหุ่นชับแล้ว
ชุดเก่าใส่ได้เลยอ่ะ
ไม่ชุดเก่ามันก็เก่ามันไม่สวยเธอซื้อใหม่แต่ว่าเอวมันน้อยลง นะ
ต้องไปแก้
ไปแก้ตัวนี้ดีมากนะสินค้าของ AR มีคุณภาพ
แล้วก็
เราอย่าไปคิดอะไรมากเรื่อง เราคิดว่ากินแล้วเพื่อสุขภาพหรือว่าสัก ไม่มีใครจะรักมากกว่าตัวของเราและตัวนี้ผมกินไม่ทิ้งเลยนะครับ
โอลิชออย
Olive oil นี่เมื่อก่อนหัวใจผมนี้หย่อสุดยอดเลย หัวใจนี้นะเต้นบุบบุบความเขาเรียกว่ากดหัวใจนะตอนนี้กดหัวใจมันเต้นปุ๊บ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 ถ้าใครบอกว่าบ๊อบเขาเปรียบเหมือนกับสุนัขที่วิ่งมาลิ้นมันห้อยพอปาพอปาเนี่ยตัวนี้เห็นภาพนะเห็นนะตัวนี้ผมกินมาอันนี้กระปุกที่11นี่กระปุกนี้ที่11นะตอนนี้นะ ช่วยหนึ่งความดันเบาหวานตอนนี้เบาหวานผมตั้งแต่เป็นเบาหวาน300กว่าตอนนี้เบาหวานผมอยู่ประมาณ100 100นิดๆนะคุณภาพดีมากแล้วเรื่องตัวนี้ ใช่ไหม
แคทเทอร่า
แคทเทล่าตัวนี้แคทเทล่านี่ดีมากบางคนเป็นผู้ชายแต่ว่าใจไม่เท่าผู้หญิงนะครับคือผู้ชายนี่กินแล้ว ใจน้อยว่าคันตกใจก็ไม่กินเลยนะตัวนี้ดีมากนะวันแรกมันไปละลายเรื่องไขมันในเส้นเลือดตัวนี้ช่วยมากวันที่สองก็มันไปช่วยในเรื่องบำรุงตับตอนนี้มันจะเรื่องที่ผมวิ่ง ภาษาภูเก็ตเขาเรียกว่าเจ็บปังนะเจ็บปังเจ็บข้างพุงอ่ะกินตัวนี้เข้าไปมันก็ถอยก็หายก็ไม่มีตัวนี้ก็ดีมากคนไม่ต้องกลัวเรื่องความคันเวลาเรื่องอื่นที่คันคุณชอบแต่เรื่องอย่างนี้คุณไม่ชอบเขาเป็นไปไม่ได้
ตัวนี้
แล้วตัวนี้ผมกินตั้งนานแล้วผมกินบ้างไม่กินบ้างนะกินบ้างไม่กินบ้างตัวนี้มันจะไปช่วยเรื่องเบาหวาน เนี่ยบางคืนผมก็กินบางคืนผมก็ไม่กินแล้วก็ยังเหลือเยอะนะผมกินพาไป2 เดือนกว่าแต่ว่ามันก็เห็นเบาหวานตอนนี้ก็เหลือไม่ถึง100หรือว่า100 106ไม่ใช่160นะ106นะมันก็ดีนะตอนนี้ลูกค้าก็เนี่ยวันนี้ก็สั่งอีกก็พาไปให้เขาก็ดีมากตัวนี้แล้วยังอีกตัวไหนอีกเรื่องกาแฟนี่จริงๆนะผมก็คนไม่ชอบกาแฟ คือผู้หญิงเขาบอกว่าอยากจะกินกาแฟก็ซื้อไปฝากอย่างนั้นบางทีก็แต่คือต้องการให้เขาเน้นเรื่องสุขภาพทางพวกไอ้ตัวนี้ดีกว่าถ้าตัวนี้กาแฟผมมัน ก็ผู้หญิงชอบเรื่องว่าหุ่นดีกระชับอะไรเนี่ยของเขานะก็ใช้ได้อยู่ตัวนี้ ผมมันคนไม่ค่อยกินกาแฟ คือใช่คือถ้าพวกนี้มันดีมากอย่าลืมนะสินค้าที่ AR มีอะไรติดปรึกษาที่โกอุได้นะครับหรือว่าอดีตผู้ใหญ่บ้านประดิษฐ์องค์สันติภาพศูนย์
สายงานโตไหมคะสายงานโตไหม
สายงานตอนนี้โตมากนะครับตอนนี้สินค้าผมมีแต่ลูกค้าเพิ่มนะคือสินค้าจากบริษัทผมก็ให้ราคาสมาชิกคือเราบอกว่าส่วนบุญบุญเป็นใหญ่สุขภาพถ้าเราไม่หันมาดูนะ เราปลูกต้นไม้ถามว่าเราปลูกต้นไม้วาสนาอยู่หน้าบ้านถ้าคุณไม่รดน้ำคุณไม่ใส่ปุ๋ยมันจะวาสนาเกิดขึ้นไหมมันไม่มีเชื่อถ้าบุคคลถ้าคุณไม่หันกลับมาดูแลคุณจะพึ่งลูกหรือพึ่งเมียถามว่าถ้าเรานอนป่วยถึงติดเตียงใครจะมาดูเราทั้ง24 ชั่วโมงใช่ไหมเป็นไปไม่ได้7 วันแรกลูกหลานมาเต็มบ้านเต็มเมืองที่ว่าจะมาเยี่ยมถ้าเราเป็น5 ปี 8 ปีแล้วใครจะเฝ้าเราตอนนี้ค่าเฝ้าโรงพยาบาลวันละ800แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายถ้าเราไม่หันมาดูสุขภาพคิดยังไงสุขภาพอย่าลืมกลับมาหาที่ AR Marvel นะครับขอบคุณ
สนใจติดต่อเบอร์อะไรคะ
0835969777 ครับ
โกอู้เป็นเรืออะไรคะเนี่ย
นะ
เป็นเรืออะไรคะเรือทอง
เรืออะไร เอาเรือทองแล้วตอนนี้ผมมาเป็นเรือทองแล้วผมเป็นเรือทองผมไม่ใช่ดอกทองนะครับ
<laughs> ถ้าสำเร็จยกทีมภูเก็ตนะคะ
ครับเดี๋ยวนี้ท่านประธานจะให้ผมเป็นหัวทีมภูเก็ตแล้วนะครับ
เป็นประธานภูเก็ตเลยค่ะ
ครับ ดีไหม
ดีค่ะ
โอเคครับขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ